ขอขอใหม่นะ
ค่ะคือคือดิฉันก็สงสัยนะคะคือเพราะว่า อ่าในสายพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมีภาษาเขียนไงฮะเป็นแค่ภาษาพูด
อืม อ่าฮะ
ท่านี้ก็อยากจะสงสัยว่าคำว่าอัฏฐะและพยัญชนะเนี่ยเป็นคำพูดที่เราใช้อธิบาย หลังพุทธกาลหรืออย่างไรเพราะคำว่า สมัยก่อนไม่สมัยพระพุทธเจ้าไม่มีภาษาเขียน
อ๋อ
พอดีถ้าอาจารย์ยกตัวอย่างว่าอ่าอย่างนี้คนก็จะบอกเออนี่คือภาษาเขียนพยัญชนะก็อยากจะรบกวนท่านอาจารย์อธิบายว่าคำว่าอรรถกถาและพยัญชนะเนี่ย
เข้าใจ เข้าใจ
มันไม่ใช่ว่าคำว่าถ้าดิฉันฟังเหมือนสมัยเมื่อ เมื่อเมื่อสมัยพุทธกาลใช่ไหมคะว่าคล้ายๆเหมือนพยัญชนะเป็นเป็น เป็นคำพูดแต่ว่าอรรถกถาเนี่ยคืออธิบายอธิบายโดยพระพุทธเจ้าหรืออรรถกถาทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ใช่เลย
พอดีท่านอาจารย์ยกคำว่าพยัญชนะเนี่ยคือคำเขียนไงคะนี่ก็สงสัยว่าในพระพุทธเจ้าไม่มีคำเขียนนี่เพราะคำพูด
อ่าฮะ อ๋อไม่ใช่
ค่ะประมาณนั้นนะคะขอรบกวนอธิบายตรงนี้นิดนึงค่ะ
เข้าใจ พยัญชนะของพระเจ้าคือพยัญชนะคือคำพูดทุกคำพูด ถ้าอิมัสมิงสติอิทังโหติ จะเป็นอิมัสมาไม่ได้ อิมัสโมไม่ได้ต้องอิมัสมิงสติอิทังโหตินี่คือพยัญชนะโดยพยัญชนะ ส่วนอัฏฐาก็คือประกอบด้วยพยัญชนะเนี่ยที่มาอธิบาย บทพยัญชนะของพระองค์อันนี้ โดยพระองค์ไม่ใช่โดยคนอื่นโดยพระองค์เองนี่คือคำ นี่คือคำพูดเดียวของคนในโลกที่ไม่ต้องรอใครมาอธิบายเพิ่ม
ค่ะ ค่ะค่ะถ้าตรงนั้นคือชัดเจนก็คือโดยพระองค์เอง
เพราะ เข้าใจ โดยพระองค์เอง
นะคะ แล้วก็คำอธิบายต่อเนื่องโดยคนอื่นเนี่ยก็เป็นอรรถกถาจารย์ที่อธิบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่เราบอกว่าไม่ใช่พุทธวจนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
นะคะค่ะตรงนี้ชัดเจนค่ะ
เหตุผลตรงนี้ก็เป็นเหตุผลของพระพุทธเจ้าที่ไม่ให้ฟัง เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไง ต้องจำดีๆเลยตรงนี้โยมนะเพราะถ้าโยมไม่ชัดเจนในสิบพระสูตรนี้ที่พระเจ้ากล่าวโยมจะเซไปหาคำสาวกทันที พระเจ้าตรัสว่า สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตละ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ทุกสำนักในประเทศไทยแปลตรงกันหมดเลย นะรวมทั้ง Bali Text Society อย่าฟังด้วยดีนะอย่าเงี่ยหูฟังเนี่ยภาษาอังกฤษบอกเลยอย่าเอาหูเอียเนี่ยเข้าไปฟังนะอ่า อย่าตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงอย่าเอาจิตไปรู้ทั่วถึงนะแม้ลงไปที่เจตนาเลยนะ และอย่าสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเห็นนะ พระสูตรนี้มีตรัสกลับกันไปกลับกันมาหลายแบบ กลับไปกลับมายังไงผู้เจ้ามีบอกด้วยว่าให้ฟังด้วยดีให้เงี่ยหูฟังในคำสาวกนะแต่ตรงต้นบอกว่าอะไรถ้าเธอทำอย่างนี้เป็นความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งคนจะงงนะอ่านพระสูตรเนี่ยคนจะงงว่าอ่ะตกลงแล้วพระเจ้าให้ฟังคำใครกันแน่แต่คุณเนี่ยไม่ละเอียดไม่อ่านตรงหัว ตรงหัวพระเจ้าจะบอก คำตถาคตจะสูญหายไปด้วยอาการอย่างนี้นะพอคำกวีแต่งขึ้นใหม่เธอไปสนใจฟังไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟัง แต่คำตถาคตอย่าฟังด้วยดีอย่าเงี่ยหูฟังอ้าวทำไมพระเจ้าไม่ฟังคำตถาคตนะ ก็พระสูตรนี้เขาพระเจ้าตรัสว่ามันเป็นความสูญไปของคำพระเจ้าถ้าเธอทำอย่างนี้ นะ ทำให้คนมามานั่งอ่านมาวิเคราะห์ไงเนี่ยผู้เจ้าวางแบบวางสนุกไว้เรียบร้อยเลยนะให้คนเนี่ยศึกษาอ่านให้ดีให้คล่องเลยนะ อย่างเงี้ยเรียกบทพยัญชนะ ทีนี้ อย่างที่โยมบอกว่าเอ๊ะการลงอักษรในครั้งพุทธกาลมีไหม ไปดูเสาหินอโศก เฉียดผู้เจ้าแค่สองชั่วคนคือสองร้อยปีมีการลงอักษรแล้วอักขระแล้ว เรียกอักษรพราหมีภาษาปรกิตดังนั้นเราวิเคราะห์ต่อไปว่า ในครั้งพุทธกาลอาจจะมีการลงอักษรก็ได้ แต่มันไม่แพร่หลายมันยังไม่ไม่เป็นที่นิยม แต่ที่แน่ๆคือพระเจ้าไม่เอา เพราะว่าจะลงอักษรไปดีขนาดไหนก็ตามถ้ามันไม่อยู่ในการทรงจำการรู้ซึ่งสัจธรรมมีไม่ได้ดังนั้นผู้เจ้าไม่เอาเรื่องการลงอักษร ลงอักขระไม่เอาฝากฝังศาสนาไว้กับการทรงจำอย่างเดียวเท่านั้นเลยและศาสนาเราจะไม่มีอะไรมาทำลายได้ถ้าทำลายคือต้องฆ่าทิ้งเพราะมันอยู่ในการทรงจำของทุกคนทุกคนคือคือตู้พระธรรมเคลื่อนที่ ขนาดนั้นเห็นไหมเพราะพระเจ้าตรัสว่าการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม โยมจะใคร่ครวญธรรมพุทธเจ้าได้ยังไงในเมื่อในหัวโยมไม่มีคำพุทธเจ้าอยู่เลยจริงไหมโยมจะเอา ถ้าในหัวโยมไม่มีสูตรคูณจำสูตรคูณไม่ได้เลยโยมจะไปซื้อขายของบวกลบเลขยังไงอ่ะ ต้องอยู่ในหัวก่อนประมวลในหัวในจิตในใจถูกต้องไหม หลักเดียวกันเลยเป๊ะเลยเพราะนั้นสูตรคูณเนี่ยเราให้เด็กๆจำไปก่อนเด็กมันรู้ไหมว่ามันจะเอาไปใช้อะไรได้ไม่รู้หรอกสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกมันจะท่องไปใช่ไหมเด็กๆอนุบาลเหมือนกันท่องไปก่อนเป็นนกแก้วนกขุนทองเดี๋ยวโตแล้วรู้เรื่องเอง ใช่ไหม อย่างนี้ ผู้เจ้าวางลำดับสเต็ปต่างๆไว้อย่างนี้โยมและคนที่จะรู้อย่างเนี้ยคือเขาต้องมาเสพคบคำผู้เจ้ามากจริงไหม ดังนั้นอาตมาเสพครบคำพุทธเจ้ามากกับคนไม่เคยเสพครบเลยมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยโยม ใช่ไหม อาตมาบอกพุทธเจ้าบอกอย่างนี้เขาบอกอรรถกถาบอกนี้มันถือคนละตำรา ใช่ไหมแล้ว เอาคนไม่รู้ตรงนี้มา มันก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องไงนะ พอเข้าใจมาอย่างเนี้ยนะเพราะนั้น สองพัน กว่าปีที่แล้วอาจจะมีการลงอักขระแต่พุทธเจ้าไม่เอาด้วยแล้วสัญลักษณ์ในศาสนาพุทธเนี่ยโยมไม่มีหรอก ดังนั้นศาสนาพุทธไม่มีไออะไรไปทำอันตรายได้เลยนั้น ทำไมพุทธเจ้าไม่พูดเรื่องการสร้างพระพุทธรูปจริงไหมทำไมพุทธเจ้าไม่พูดเรื่องเครื่อง เรื่องสิ่งเรื่องพระธาตุเรื่องอะไรต่ออะไรอย่างเนี้ยใช่ไหม เพราะมันจะเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ โยมดูสิคนไปถล่มพระพุทธรูปที่ตาลีบันน่ะชาวพุทธโกรธไหมโกรธใช่ไหมคนตัดเศียรพระพุทธรูปไปตามวัดต่างๆเราโกรธไหมโกรธอกุศลเกิดไหมอกุศลเกิดคนคนนั้นที่เกิดอกุศลไปอบายจริงไหมผลข้างเคียงผลกระทบต้องมีมากผู้เจ้าไม่พูด ดังนั้นอะไรที่จะ พูดออกมาแล้วเกิดผลเสียต่อสาวกต่อมหาชนต่อมนุษย์เทวดาทั้งหลายผู้เจ้าจะไม่พูดหลุดออกจากปากเด็ดขาดสิ่งที่ผู้เจ้าพูดหลุดออกจากปาก จะต้องเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน นะเป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานเท่านั้นผู้เจ้าจึงจะพูดขนาด เพื่อนิพพานเท่านั้นยังสามสิบสามเล่มขนาดนี้โยม ใช่ไหมแค่โยมใช้ทั้งชีวิตก็แทบจะศึกษาไม่หมดแล้วใช่ไหม แล้วโยมจะวิ่งไปศึกษาอรรถกถาอะไรอีกอะใช่ไหม ผู้เจ้าจึงต้องสกรีนองค์ความรู้ว่าคนคนหนึ่งจะหลุดพ้นถึงนิพพานได้เนี่ยจะต้องรู้อะไรแค่นั้นและจริงๆผู้เจ้าก็บอกไว้ว่าคำพระองค์เนี่ยขอรู้เพียงคำเดียว แล้วประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ชื่อว่าพหูสูตรหลุดพ้นได้แล้วแค่นี้เอง โยมต้องให้เครดิตพระพุทธเจ้าว่าโอ้คำพระเจ้านี่สุดยอดเลยง่ายมากรู้คำเดียวก็หลุดพ้นได้แล้วนะนี่ ไม่ใช่อ่านไปแล้วบอกโอ้ไม่รู้เรื่องอะคำพระเจ้ายากอะ แล้วก็ไปพูดดิสเครดิตคำศาสดาตัวเองว่าคำพุทธเจ้ายากอย่าไปอ่านเลย ถ้าพุทธเจ้าพูดสักล้านคำนะ มีคำยากสักห้าแสนคำง่ายสักห้าแสนคำเท่ากับเรากล่าวตู่คำพุทธเจ้าแล้วไอ้ทีง่ายๆไม่เอามาพูดไปพูดไอ้ทำคำยากใช่ไหม แล้วไปบอกพุทธเจ้าเนี่ยสอนยาก มันอยู่ที่อินทรีย์แต่ละคนในพระไตรปิฎกเนี่ยโยม ตอนเนี้ยเราใช้เทคโนโลยีมาตรวจมีคำพุทธเจ้ากี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมเช็คกันมาเป็นกี่ล้านตัวอักษรเลยคำพุทธเจ้ามีเท่ากับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณสิบกว่าล้านตัวอักษร ถ้าเช็คจริงๆแล้วจะเหลือประมาณสามสิบนี่เช็คคร่าวๆเอาแบบหลวมๆให้เยอะๆไว้ก่อน เพราะนั้นในพระไตรปิฎกเนี่ยจะมีคำแต่งใหม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีคำพุทธเจ้าอยู่ ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง นี่ให้ทราบกันไว้ข้อมูล อาตมาถึงบอกว่าอยากสร้าง ศูนย์ข้อมูลพุทธวจนะรักษาคำตถาคต เนี่ย ถ้าโยมช่วยกันผลักดันเนี่ยคณะกรรมการอะไรเนี่ยคุ้มครองพุทธศาสนาที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยสร้างสิ ใช่ไหมคำศาสดาเราไม่คุ้มครองแล้วจะคุ้มครองคำใครอ่ะ ใช่ไหมแล้วมีหน่วยงานคุ้มครองมาไม่มีเลยเราเราฝากไว้กับภิกขุรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้นะเนี่ยอยากอยากเสนอตรงนี้นิดหนึ่ง มันจะได้ไม่ผิดเพี้ยน แล้วเวลามีอะไรไม่ตรงนะอ้าวเช็คที่ข้อมูลนี้เลยใช่ไหม แล้วเวลาดู search อ่ะอย่างเราจะ search โยมโยมทำบุญแล้วโยมต้องเคยกรวดน้ำไหม เคยอ่ะลอง search ดูซิอ่ะ search คำว่ากรวดน้ำ ในโปรแกรมเนี่ย เรา search เข้าไปใน ฉบับหลวงตัวเนี้ย นะเนี่ยทำในรัชกาลที่แปดเห็นนะ ไม่พบคำว่ากรวดน้ำในพระไตรปิฎกนะภาษาไทย ไม่มีอ่ะโยม นี่มันต้องอย่างนี้ มันถึงจะเร็วใช่ไหม และถ้าอยู่เล่มข้อหน้าไหนมันออกมาเลยเช่นอาตมาสอนอานาปานสติเอา search อานาปานสติอานาปานสติค้นหาอานาปานสติ ปึ๊บดูที่มีกี่นั่นกี่ข้อดูข้างบนข้างบนมันจะบอกเลยว่ามีวินัยสองหน้าสุตตันตะสี่สิบเก้าหน้าเห็นไหม ผลการค้นหาหนึ่งในยี่สิบเนี่ยมีทั้งหมดจากทั้งหมดห้าสิบสามหน้า มันต้องอย่างนี้โยมต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย และพอเลื่อนลงข้างล่างดู จะบอกหมดเลยพระสูตรเล่มข้อหน้าไหน นะกดอ่านแล้วไม่อ่านอ่านลองกดขึ้นมาซิมีอะไร นี่มีไหมอ่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายแม้สมาธิในอานาปานสตินี้แหละอันภิกขุอบรมทำให้มากแล้ว นะอ่าย่อมเป็นคุณสงบประณีตเยือกเย็นเห็นนะ อยากเช็คบาลีไหม เช็คบาลีได้ขึ้นมาในหน้าจอเดียวกันคู่หน้าเดียวกันเลย อันนี้ ไปลิงก์คนละอันเอาใหม่ ไปลิงก์จากสยามรัฐ นะอ่านี่ลักษณะภาษาบาลีเรายังอ่านไม่ออกหรอกเนี่ยนี่คือภาษาในสมัยรัชกาลที่ห้าที่แค่เปลี่ยนอักขระอ่าเราก็เลื่อนไปอานาปานสติ ก็เจอละภิกขเวเนี่ยภิกขุทั้งหลายอานาปานสติสมาธิเจอละเห็นไหมเนี่ยตรวจสอบอย่างเนี้ยโยม นี่ เวลา มีเรื่องราวต้องเช็คกันอย่างนี้เลย เรามาเอาคำพูดภิกขุไม่ได้โยมเอาหลักฐานมาคุยกันเกิดมาก่อนภิกขุทุกรูปหลักฐาน สองพัน กว่าปี ใช่ไหม คนหนึ่งพูดแต่หลักฐานคนหนึ่งพูดลอยๆอ่ะใช่ไหมอ่า เพราะนั้น ก็เอาให้พวกเราได้รู้อยากให้พวกเราเนี่ยเก่ง เป็นชาวพุทธกันแล้วแต่ทะเบียนบ้านเนี่ยแต่ถามเรื่องพุทธไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม <laughs> ไปดูบัวสามเหล่าสี่เหล่าไหม อ่าลองดูบัวสามเหล่าสี่เหล่าเราเรียนมานั่งเรียนมาบัวสี่เหล่า กระทรวงยังไม่แก้เลยทั้งที่เนื้อหาผู้เจ้าตรัสบัวสามเหล่า ใช่ไหมเนี่ยพระสูตรเรื่องบัวสามเหล่าเปรียบเหมือนหนองบัวอุบลเนี่ยพระองค์บอกว่าเพราะเราตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุแล้ว นะ ได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้างใช่ไหมเปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทริกดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ำเอานับดีๆหนึ่งนะ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำเอาสอง บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้โผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วมีฉันใด สามราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉันนั้นนับได้กี่เหล่าสามเหล่า ใต้น้ำปริ่มน้ำและก็พ้นน้ำ และที่สำคัญคือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เห็นเหมือนกันหมดเลยโอ้ยิ่งใหญ่มากเรื่องนี้แต่งใหม่ไม่ได้เลย ผู้เจ้าเราเนี่ยบอกเลยว่าเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้วเนี่ยผู้เจ้านามว่าวิปัสสีก็เห็นอย่างนี้เหมือนกัน สามสิบเอ็ดกัปที่แล้วผู้เจ้านามว่าสิกขีก็เห็นเหมือนบัวสามเหล่า ไม่รู้ใครดันไปแต่งอรรถกถาเนี่ยไปแต่งเป็นสี่เหล่าเห็นไหม ดังนั้นถ้าโยมหลักการเนี่ยยอมรับอรรถกถาได้เนี่ยจบเลยนะ อ่ามันจะไปกันคนละเรื่องไปเรื่อยๆเข้าใจไหม อ่าอ่าหมดคำถามหรือยัง อ่านักศึกษาถามเชิญอ่าเอาซะหน่อยนะอ่าขอไมค์นิดหนึ่ง
ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
อ่าฮะ
กับผมพัชรพันธ์ศรีจันทร์งามครับ
เชิญ อ่า
นิสิตชั้นปีที่สามวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ
อ่าฮะ
ครับมันตอนนี้ที่ผมศึกษามานะครับ ประมาณหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็คือ มันมีวัดชื่อดังอยู่แถวปทุมธานีนะครับ
อ่า
คือมักจะพูดถึงว่าการสั่งสมบุญนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งผมอยากทราบว่าการสั่งสมบุญเนี่ยมันคือเหมือนบุญเป็นปริมาณนะครับ มันสามารถสั่งสมแล้ว เหมือนธนาคารนะครับ เก็บไว้แล้วเอาไปใช้ชาติอื่นได้ด้วยเหรอครับ
อ๋อ
อันนี้คำถามที่หนึ่งนะครับ
อ่า อ่าได้เลย อ่าไปดูพระสูตร เราเราให้ใครตอบดีโยมเราให้ผู้เจ้าตอบดีไหม
ครับตามนั้นครับ
อ่าเพราะหลักการคือเราจะฟังแต่คำผู้เจ้าถูกต้องไหมบุญเนี่ย สั่งสมได้เหมือนกันนะ แต่ใครเนี่ย ตั้งเจตนาสั่งสมแบบนั้นเนี่ย จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ และการสั่งสมเนี่ยมันจะมีแง่มุมเรื่องทานเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังทำหนังสือเรื่องทานออกมา ว่าตกลงทานเนี่ยให้ยังไงกันแน่นะ ทานจะเศร้าหมองหรือปราณีตก็ตามต้องให้โดยศรัทธาก่อนอันดับแรกให้โดยความเคารพด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเดนเห็นผลที่พึงมาถึงเราให้จะมีพระสูตรอีกเยอะมากนะในแง่มุมเดี๋ยวค่อยๆรู้ไป ทีนี้ ในเรื่องการสั่งสมเนี่ยผู้เจ้าบอกเลยบอกสารีบุตรคนบางคนในโลกนี้เนี่ยให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจักได้สวยผลของทานนี้ พวกนี้จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ เขาจะไม่ได้อานิสงส์ใหญ่คือการเป็นอริยบุคคลเขาจะไม่ได้ แต่เขาจะได้แค่ผลใหญ่คือไปเป็นเทวดา เป็นเทวดาชั้นต่ำสุดเลยนะพวกหวังอย่างเนี้ย คือจาตุมหาราชิกะ และเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือเรียกว่าเป็นอาคามี ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เทวดาตายแล้วไปเป็นอะไรผู้เจ้าบอก เทวดาตายแล้ว เหลือกลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพีทั้งโลกผู้เจ้าเล็บเขี่ยเศษดินมานิดนึงเนี่ยถามสาวกดินเศษดินปลายเล็บกับดินทั้งโลกอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกดินทั้งโลกมากกว่าบอกเนี่ยเทวดาตายแล้วเหลือมาเป็นเทวดาอีกเหลือแค่เนี้ย ที่เหลือไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยโยมปรารถนาเทวดาโยมปรารถนานรกไปด้วยในตัวหลังจากตายจากเทวดาแล้ว นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยมาบอกกัน โดยพุทธวจนะเห็นนะการรู้พุทธวจนะมีประโยชน์มากโยมจะไม่ไปหวังลมๆแรงๆไปเป็นเทวดาดีไหมดีแต่ตายแล้วไปนรกด้วยไหมด้วยผู้เจ้าบอกเนี่ยพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีปทั้งสี่เบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลายอาจได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเทวดาในชั้นดาวดึงส์แวดล้อมอยู่ด้วยหมู่นางอัปสรในสวนนันทวันเท้าเธออิ่มเอิบเพียบพร้อมไปด้วยกามคุณห้าอันเป็นทิพย์ แต่เมื่อตายแล้วเป็นยังไงเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและวิสัยแห่งเปรตไปนรกหมด นรกถาวรไม่มี นะก็จริง แต่นรกลงไปแล้วอยู่นาน นานขนาดไหนภิกขุถามผู้เจ้าผู้เจ้าบอกโอ้โหนับจำนวนปีไม่ไหว ภิกขุก็ถามพออุปมาได้ไหมผู้เจ้าพออุปมาได้อุปมายังไงผู้เจ้าบอกเกวียนยี่สิบเล่มเกวียนเนี่ยใช้คำว่ายี่สิบขาลี บรรทุกเมล็ดงาเต็มหมดเมล็ดงากันนิดนึงนะทุกหนึ่งแสนปีบุรุษหยิบเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุกแสนปีจนหมดยี่สิบเล่มเกวียนนั่นแหละประมาณอายุนรกที่ตื้นที่สุด นะ อีกยี่สิบเท่ายี่สิบเท่ายี่สิบเท่าจนถึงปัทุมนรกนี่ประมาณอายุของนรก แล้วโยมจะไปเที่ยวนรกกันทำอะไร ใช่ป่ะอ่า เพราะนั้นการวางจิตในการให้ทานนี่พวกหวังผลนะสั่งสมมากๆนะมันจะได้อย่างนี้ บางคนคิดว่าให้ทานเป็นการดีบางคนคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย บางคนคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรบางคนทำตามฤาษีบางคนคิดว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ คิดทั้งหมดแบบเนี้ย ยังไม่ได้อริยบุคคลเลยได้แค่ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆและตายแล้วก็ไปนรกต่อ ดังนั้นการวางจิตแบบเดียวในการให้ทาน ที่จะได้ทั้งเทวดาและอริยบุคคลคือ การให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตบทพจนะอย่างนี้โดยอรรถะคืออะไร ต้องไปค้นพระสูตรอีกพระสูตรหนึ่งจะอธิบายตรงนี้ ว่าการให้ทานแบบโสดาบันคืออะไร การเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน อยู่ครองเรือนก็เป็นโสดาบันได้ ด้วยการให้ทานวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่มองมาที่ใจตัวเองพอว่าเราจะละความตระหนี่เท่านั้น ผลคือจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวนังและสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่จากพรหมกายิกาแล้วจะไปเป็นอนาคามีเป็นอริยบุคคลขั้นที่สามนี่ทางง่ายๆเลย โยมจะให้ทานกับสุนัขกับคนทุศีลคนมีศีลอริยบุคคลก็ตามดูจิตตัวเองละความตระหนี่เสียสละสละละออกอย่างนี้ได้ผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ไปเป็นอริยบุคคลด้วยมีไหมคำถามที่สองเมื่อกี้บอกคำถามแรก
ครับมีครับ เอ่อผมเรียนการศึกษาบัณฑิตนะครับก็เลยสังเกตเรื่องการสอนพระพุทธศาสนาในโรงเรียนนะครับ
อือฮึ
ครับทีนี้ครับเรื่องพุทธประวัตินะครับจะมีฉากแรกก็คือการที่พระพุทธเจ้าขอพูดเป็นภาษาธรรมดาคือพระพุทธเจ้าคลอดออกมาแล้วเดินได้เจ็ดก้าวเนี่ยครับ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องจริงเหรอครับ
อ๋อก็ต้องไปดูว่ามีในพุทธวจนะหรือไม่นะใช่ไหม อ่ะมีไหม
อย่างนี้ก็แสดงว่าคนอื่นเป็นคนพูดเหรอครับ
ใช่ ก็ในนี้มีคำพูดใหม่ต้อง เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกอ่ะ ใช่ไหมสแกนด้วยคอมพิวเตอร์แล้วออกมา เจ็ดสิบ สามสิบ อ่ะคำพุทธเจ้า สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นพุทธเจ้าออกคลอดออกมาเดินเจ็ดเก้ามีไหมมี มีจริง แต่ไม่มีเรื่องดอกบัวรองรับเราเห็นภาพวาดไหมพุทธเจ้าเดินมามีดอกบัวรองรับเท้าใช่ไหม ไม่มีพุทธเจ้าบอกเลยว่าอ่ะลองดูเจอไหม พระองค์เดินมาเจ็ดเก้าเนี่ยแต่เท้าของท่านเนี่ยสัมผัสพื้นดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอ เห็นนะ อ่ามีเศวตฉัตรเนี่ยกางกั้นเทวดารับก่อนมนุษย์รับทีหลัง นะมีท่อน้ำเย็นท่อน้ำร้อนอันเป็นทิพย์เนี่ยมาพระเจ้าเป็นมหาบุรุษ เป็นบุรุษที่เลิศ นานๆจะเกิดที อัศจรรย์กว่านี้ยังมีเยอะมาก ดูก่อนอานนท์โพธิสัตว์ผู้คลอดแล้วเช่นนี้เหยียบพื้นดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอมีพระพักตร์ทางทิศเหนือก้าวไปเจ็ดก้าวมีฉัตรสีขาวกั้นอยู่ณเบื้องบน เหลียวดูทิศทั้งหลายและกล่าวอาสภิวาจาว่าเราเป็นผู้เลิศในโลกอย่างนี้ เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลกเราเป็นผู้เจริญประเสริฐที่สุดแห่งโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มีโพธิสัตว์เนี่ยเป็นยังไง มีสติตายจากชั้นดุสิต มีสติก้าวลงสู่ครรภ์มีสติอยู่ในครรภ์มีสติออกมาจากครรภ์เป็นสัตว์ผู้เดียวที่มีสติตลอดตั้งแต่ตายยันอยู่ในครรภ์แล้วก็คลอดออกมาหนึ่งเดียวในโลกที่พระเจ้าบอกทำได้อย่างนี้ เรื่องการเดินไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าใครดู Discovery พวกชีวิตสัตว์เนี่ยวัวควายเนี่ยมันอพยพฝูงมันไปเนี่ยมันคลอดลูกระหว่างอพยพเนี่ยลูกออกมาปุ๊บวิ่งตามกินนมแม่ได้เลย อย่าว่าแต่เจ็ดเก้าเลยเป็นร้อยเก้ามันยังไปได้เลยใช่ไหม นี่คือความอัศจรรย์และพระเจ้าบอกว่า โพธิสัตว์เนี่ย มารดาโพธิสัตว์จะตั้งท้องนานกว่าผู้หญิงปกติจะตั้งท้องนานสิบเดือนเต็ม ร่างกายจะสมบูรณ์ที่สุดใช่ไหม ดังนั้นความอัศจรรย์เรื่องนี้มีอีกเยอะ นะแต่พระเจ้าบอกไม่ต้องไปสนใจ เรื่องพวกนี้นะไม่ต้องสนใจเพราะแก้แก่เจ็บตายไม่ได้ต้องสนใจอริยสัจสี่ ใช่ไหมว่าทุกอย่างไม่เที่ยงมีการเกิดการดับและทุกอย่างต้องชี้มาที่พุทธวจนะ ใช่ไหมว่าพระเจ้าพูดจริงหรือเปล่า นี่ อย่างโยมเคยเห็นเนี่ย พระเจ้าเนี่ยตามรูปปั้นทั้งหมดเลยมีผมไม่มีผม
มีหลายแบบมากครับ
มีผมหลายแบบมากเลยใช่ไหมอ่า แต่จริงๆผู้เจ้าเราเนี่ยสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งหลายเขาเรียกผู้เจ้าเราว่าอะไร รู้ไหมสมณะหัวโล้น เคยรู้บ้างไหมว่าผู้เจ้าเราเนี่ยปลงผมด้วย เพราะเราไม่ศึกษาเลยมันอยู่แต่ในตำราอย่างนี้ไม่เคยมีใครมาอ่านใช่ไหม อ่า พอมาอ่านเข้าอ้าวผู้เจ้าเราไม่มีผมแล้วทำไมผู้ทู รูปปั้นพระพุทธรูปมีผมหมดเลยอ่ะมีเปลวมีอะไรไม่รู้ใส่ประดิษฐ์ประดอยศีรษะผู้เจ้าเต็มไปหมดเลยอ่ะ ใช่ไหม จิตรกรเนี่ย ไม่เคยเรียนรู้เลยเขาวาดผู้เจ้าไงก็วาดตามกันไปเคยรู้ไหมว่าผู้เจ้าเนี่ยไม่มีผม เห็นไหมภารทวาชะเรียกผู้เจ้าว่าไงหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อยเขาเรียกผู้เจ้าเราถ่อย ผู้เจ้าเราสวนกลับไปไง ภารทวาชะเธอรู้ไหมคุณธรรมอะไรที่ทำให้คนเป็นคนถ่อยตอบไม่ได้ ใช่ไหมผู้เจ้าก็บัญญัติคนถ่อยด้วยอาการต่างๆเห็นนะอ่า พวกคนที่ชอบขโมยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พวกนี้นี่ผู้เจ้าบัญญัติเนี่ยคนถ่อยนะ <coughs> อ่ามีคำถามต่อไหม
อ่ะครับอีกคำถามสุดท้ายนะครับคือ
อือฮึ
สมมุติว่าถ้าผมบวชเนี่ย แล้วถ้าบวชอยู่แถววัดแถวบ้านผมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย จะต้องมีโยมนิมนต์ผมไปรดน้ำมนต์อย่างแน่นอน
อือฮึ
ซึ่งผมเคยลองแบบนี้แล้วคือมันไม่สามารถไปหักกับโยมได้เลยว่าอาตมาจะไม่รับนิมนต์โยมอาตมาจะไม่รดน้ำมนต์อาตมาจะไม่เจิมบ้าน แบบเนี้ยครับ
ทำได้ จริงทำ
คือมันทำให้โยมเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับเรา
อ๋อเพราะเราอธิบายเขาไม่เป็นน่ะสิถ้าโยมอธิบายเขาเป็นตอนเป็นพระอธิบายเป็นเนี่ยเราจะทำได้ เราเนี่ยเป็นสมณะสักยปุตติยะเป็นบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม ต้องถ่ายทอดคำศาสดาเพื่อล้างมิจฉาทิฏฐิของเขาถ้าพระเจ้าไป เอื้อตามฆราวาสหมดแล้วพระเจ้าจะประกาศธรรมะได้ยังไงใช่ไหม ถ้าเราเป็นพระเป็นลูกศิษย์พระเจ้าไปเอนตามโยมหมดเลยแล้วท่านมาเป็นสมณะทำอะไรอ่ะใช่ไหมอย่างนี้โยมให้ทำเดรัจฉานวิชาเราก็ทำใช่ไหม เพราะเราต้องเกรงใจพระพุทธเจ้ามาอันดับแรกเรียกว่ามีหิริความละอายและโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อพระศาสดา มาเป็นอันดับหนึ่ง โยมต้องสอนเราต้องสอนเขาว่าการรดน้ำมนต์เนี่ยน้ำศักดิ์สิทธิ์มันไม่มีนะโยมนะอ่า น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นเป็นลัทธิของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาเชื่อว่าไล่มนต์ใส่น้ำแล้วน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ได้ ทำให้สัตว์เนี่ยมีสุขทุกข์ดีเลวได้ สมณะโคตมะไม่มีความเห็นเช่นนั้น ปฏิเสธถึงสิบสามพระสูตรนะและบอกว่าสิ่งนี้ขวางกั้นการเป็นโสดาบันบุคคลและอริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชา ตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายัง พระสูตรนี้ใครก็คัดง้างไม่ได้ผู้เจ้าบอกห้ามคัดง้าง นั้นเราสอนเขาได้โยมเราต้องต้องช่วยเขาให้พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ใช่ให้เขาจมอยู่กับนรก เรามาโปรดสัตว์นะไม่ใช่ให้สัตว์โปรดเรานะ ใช่ป่ะ เรากำลังถูกใครล้างความเห็นแหละ เราเป็นลูกศิษย์ผู้เจ้าถ้าผู้เจ้าส่งพระอรหันต์ไปกระจายศาสนาแล้วพระอรหันต์ไปบูชาไฟหมดเลยตายเลยหมดท่าเลยใช่ไหม อืมความเห็นต้องมั่นคงแล้วต้องปึกแล้วโสดาบันเนี่ยไม่มีใครล้างความเห็นโสดาบันได้จริงไหม เออเราเป็นพระแต่งเครื่องแบบลูกศิษย์ผู้เจ้าโดนเขาล้างความเห็นเฉยเลยจบเลย ใช่ไหม อาตมาเดินบิณฑบาตเห็นพระวัดข้างๆเนี่ยจุดธูปไปบูชาพระภูมิพระพรหมอะไรหมดท่าเลยตายแล้วพระเปลี่ยนสรณะใช่ไหม อย่างเงี้ยมันมีเยอะเลยโยม ความไม่อย่างลงมั่นเข้าใจไหม เพราะนั้นเปลี่ยนได้เนาะเพราะพระเจ้าเนี่ยให้ ปฏิเสธได้นะ เช่นเวลาไปบิณฑบาตเนี่ยโยมให้เหล้าอาตมาโยมอาตมาต้องปฏิเสธไหมต้องปฏิเสธใช่ไหมเพราะพระเจ้าห้ามอ่ะห้ามภิกขุกินเหล้าอ่ะใช่ไหม แต่เวลาโยมให้เงินทอง อาตมาต้องปฏิเสธไหมก็ต้องปฏิเสธด้วยเพราะพระเจ้าห้ามรับเงินทองด้วย แต่พระเมื่อไม่รักษาก็รับไง แต่เวลาเหล้าบอกปฏิเสธแต่เวลาเงินทองบอกรับซึ่งมีอาบัติเท่ากันคือปาจิตตี เห็นไหมเราเลือกปฏิบัตินะเราเลือกทำอ่ะเออพระเจ้าบอกนี้เราไม่เอาบอกนี้เราเอาอย่างเงี้ยใช่ไหมทั้งที่ห้ามทั้งคู่ ดังนั้นเราจึงต้องมาชี้ชัดว่าเอ๊ะพระเจ้าพูดอะไรแน่แล้วทำตามท่าน พอเข้าใจไหมหลักการมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะนี่แหละพุทธวจนะเป็นอย่างนี้คำที่ออกจากปากศาสดาโดยตรง